ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Reviewมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง หลวงพ่อโหน่ง วัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อโหน่ง อินทสุวรรณโน วัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี อีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในอดีต วัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่นิยมและสะสมแสวงหาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะพระพิมพ์ซุ้มกอที่หาเช่าของแท้ได้ยากยิ่งนัก หลวงพ่อโหน่งเป็นชาวสุพรรณบุรีโดยกำเนิด เกิดที่บ้านสองพี่น้อง ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปด โยมบิดาชื่อโต โยมมารดาชื่อจ้อย มีนามสกุลโตงาม โดยถือกำเนิดในปีขาน พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เมื่ออายุครบ ยี่สิบสี่ ปี จึงได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง โดยมีพระอธิการจันทร์ เจ้าอาวาสวัดทุ่งคอกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ดิษฐ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการสุดเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อินทสุวรรณโน ซึ่งแปลว่าผู้มีผิวกายดุจพระอินทร์ เคร่งครัดในวัดปฏิบัติ ค้นคว้าและศึกษาพระธรรมวินัย จนรู้ซึ้งและแตกฉาน ออกเดินทางไปยังวัดทุ่งคอกด้วยเส้นทางที่ยากลำบาก เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอธิการจันทร์ ผู้มีชื่อเสียงและกิตติศัพท์ทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคมแขนงต่างๆ ต่อมาได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเนียม วัดน้อย อำเภอบางปะมา พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี ในระหว่างศึกษาอยู่กับหลวงพ่อเนียม ก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อเนียมเช่นกัน โดยหลวงพ่อโหน่งนับเป็นศิษย์รุ่นพี่ หลวงพ่อเนียมได้เคยปรารภกับหลวงพ่อปานว่า ถ้าข้าตายแล้วสงสัยธรรมะข้อใดก็ให้ไปถามท่านโหน่งเขานะ เขาพอแทนข้าได้ แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญแตกฉานในพระธรรมวินัย และวิทยาการต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับของพระอาจารย์ เมื่อกลับมาจำพรรษาที่วัดสองพี่น้อง ชื่อเสียงและเกียรติคุณของท่านเริ่มเป็นที่กล่าวขานขจรไกลทั้งด้านวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาคมต่างๆ จนล่วงรู้ไปถึงหลวงพ่อแสงเจ้าอาวาสวัดคลองมะดัน อำเภอสองพี่น้อง ผู้เก่งกล้าในวิชาอาคมต่างๆ จึงได้เดินทางมาพบและสนทนาธรรม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ จนมีความสนิทสนมกันมาก หลวงพ่อแสงได้ชักชวนท่านให้มาอยู่ด้วยกันที่วัดคลองมะดัน ซึ่งท่านก็ได้ตอบตกลงด้วยความเต็มใจ และเมื่อหลวงพ่อแสงมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ท่านจึงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคลองมะดันสืบต่อมา จากนั้นได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดและศาสนาต่างๆ สร้างกุฏิศาลาการเปรียญพระวิหารจนวัดคลองมะดันเจริญรุ่งเรืองเป็นที่เชิดหน้าชูตา ระหว่างนั้นหลวงพ่อปานก็ได้เดินทางมาสนทนาธรรมและแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ท่านยังมีความเกี่ยวพันกับพระเกจิชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นคนพื้นบ้านสองพี่น้องเช่นเดียวกันสองรูป เมื่อครั้งอุปสมบทที่วัดสองพี่น้องคือพระกรรมวาจาจารย์ของสมเด็จป๋าแห่งวัดโพ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด และเป็นพระอนุสาวนาจารย์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อโหน่งมรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุรวม หกสิบเก้า ปี พรรษาที่ สี่สิบหก หลวงพ่อโหน่งเริ่มสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่เมื่อใดไม่มีใครจำได้ แต่มีพระดินเผาอยู่องค์หนึ่งจารึกด้านหลังว่า พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงสันนิษฐานว่าท่านน่าจะเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เพราะไม่ปรากฏพศที่เก่ากว่านั้นเลย วัตถุมงคลของท่านเป็นพระพิมพ์ดินเผามีทั้งละเอียดและหยาบ ทั้งพระบูชาพระเครื่องและอีกมากมายหลายพิมพ์ อาทิพิมพ์ซุ้มกอ พิมพ์ลีลา พิมพ์ขุนแผน พิมพ์พระสมเด็จสามชั้น พิมพ์ปรุหนัง พิมพ์งบน้ำอ้อย พิมพ์กีบบัว พิมพ์พระตรีกาย พิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ พิมพ์พระปิดตา พิมพ์พระนาคปรก พิมพ์ปางไสยญาติ พิมพ์กำแพงศอก และยังมีพิมพ์อื่นๆอีกมากมาย แต่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือพิมพ์ซุ้มกอ ซึ่งมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ค่านิยมก็แตกต่างกันไปตามสภาพของวัตถุมงคล พระพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพัน ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ตีรีวิว นำมาเล่าให้ท่านได้ฟังในวันนี้สำหรับสำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับตีรีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ